วิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญและข้อมูลทุกอย่างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับรถที่ร้อนแรงที่สุดในตลาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Chevrolet Corvette ปี 2025 รถสปอร์ตในตำนานของอเมริกาที่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับมาตรฐานใหม่ในด้านสมรรถนะ การออกแบบและเทคโนโลยี Corvette รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานระหว่างความเป็นตำนานกับนวัตกรรมที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว Chevrolet Corvette ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การเป็นรถสปอร์ตที่ให้สมรรถนะระดับโลกในราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากยุโรป การออกแบบภายนอกยังคงดุดันและสะดุดตาด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและรูปทรงที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้าได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ด้วยช่องดักอากาศที่ใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ ด้านหลังก็ได้รับการออกแบบ diffuser และไฟท้ายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ขุมพลังใต้ฝากระโปรงยังคงเป็นเครื่องยนต์ V8 ที่ขึ้นชื่อ แต่มีการปรับปรุงด้านสมรรถนะให้แรงและเร้าใจกว่าเดิม รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ 6.2 ลิตร V8 ที่ให้แรงม้าและแรงบิดที่น่าประทับใจ ทำให้มีอัตราเร่งที่จัดจ้านและทำความเร็วสูงสุดได้อย่างง่ายดาย ใครที่ต้องการความสุดขีดก็ยังมีแพ็กเกจ Z51 ที่ให้เบรกสมรรถนะสูงระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่และชุดแอโรไดนามิกที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในสนามโดยเฉพาะ ระบบเกียร์คลัตช์คู่ก็ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จุดเด่นที่แท้จริงของ Corvette ปี 2025 คือการควบคุมที่เหนือชั้นด้วยการวางเครื่องยนต์กลางทำให้น้ำหนักกระจายได้อย่างสมดุล ส่งผลให้รถสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและเฉียบคม ไม่ว่าจะเป็นการขับในสนามแข่งหรือบนถนนทั่วไป Corvette ก็สามารถมอบความเสถียรและการควบคุมที่น่าประทับใจ ระบบ Magnetic Ride Control ก็ช่วยให้การขับขี่มีทั้งความนุ่มนวลสำหรับการใช้งานประจำวัน และยังสามารถปรับแข็งเพื่อรองรับการขับแบบสปอร์ตได้ในทันที ภายในห้องโดยสาร Corvette 2025 ออกแบบให้เป็นเหมือน cockpit ที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ใช้วัสดุคุณภาพสูงดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมด้วยเทคโนโลยีล่าสุดหน้าจอดิจิทัลได้รับการอัปเดตระบบ Infotainment ใหม่เชื่อมต่อไร้สายได้สมบูรณ์ รองรับทั้งการนำทางแอปพลิเคชัน และระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อให้ทั้งความสบายในการเดินทางไกล และการรองรับแรงในเวลาขับแบบเร้าใจ ภายในยังสามารถเลือกแต่งด้วยหนังพรีเมียม คาร์บอนไฟเบอร์ และวัสดุตกแต่งที่ปรับแต่งได้ตามใจผู้ซื้อ ด้านเทคโนโลยี Corvette รุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนการชนด้านหน้าทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันโดยไม่เสียอรรถรสความเป็นรถสปอร์ตแท้ ระบบ Performance Data Recorder ยังช่วยให้คนรักความเร็วสามารถบันทึกและวิเคราะห์การขับขี่ในสนามได้อีกด้วย สิ่งที่ทำให้ Corvette น่าประทับใจมาตลอดคือการมอบสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าคู่แข่งยุโรปหลายเท่า Corvette 2025 ก็ยังคงความคุ้มค่านี้ไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคูเป้รุ่นเปิดประทุนหรือแพ็กเกจเสริมต่างๆ ทั้งเบรกคาร์บอนเซรามิกชุดแอโรไดนามิกและล้อแบบน้ำหนักเบาผู้ซื้อสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับสไตล์และการใช้งานของตนเองได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าเรื่องความประหยัดเชื้อเพลิงจะไม่ใช่จุดหลักของ Corvette แต่ Chevrolet ก็ได้ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีปิดการทำงานของบางกระบอกสูบเมื่อไม่ต้องการกำลังสูงสุดทำให้ใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่าในสภาวะการขับขี่ปกติ แต่เมื่อกดคันเร่ง Corvette ก็พร้อมปลดปล่อยสมรรถนะเต็มที่อย่างทันที เสียงเครื่องยนต์ของ Corvette รุ่นนี้ก็เป็นอีกจุดที่ทำให้คนรักรถหลงใหล เสียงคำรามจากเครื่อง V8 ถูกปรับจูนอย่างพิถีพิถันให้ทั้งความดุดันในรอบต่ำและเสียงเร้าใจในรอบสูง ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้น ในด้านความน่าเชื่อถือ Corvette ยังคงเป็นรถที่สามารถดูแลรักษาได้ง่าย ด้วยเครือข่ายศูนย์บริการที่กว้างขวางและอะไหล่ที่หาได้ไม่ยาก เจ้าของรถจึงมั่นใจได้ว่าการครอบครอง Corvette นั้นไม่ยุ่งยากเหมือนรถซูเปอร์คาร์บางแบรนด์ โดยสรุปแล้ว Chevrolet Corvette ปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างความเป็นตำนานกับความล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งสมรรถนะที่เหนือชั้นการออกแบบที่สะดุดตาเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าในการครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากได้รถสปอร์ตสำหรับการขับเล่นในสนามแข่งหรือคนที่ต้องการรถที่ทำให้ทุกสายตาจับจ้องบนท้องถนน Corvette ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบ ที่ Car Master เรามองว่า Corvette รุ่นนี้ยังคงรักษาสถานะของมันในฐานะซูเปอร์คาร์ที่ใครๆก็เอื้อมถึงเป็นรถที่รวมความหลงใหลความแรงและความเป็นจริงในการใช้งานไว้ในคันเดียว ถ้าคุณชอบรีวิวละเอียดละเอียดแบบนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆสเปคและฟีเจอร์เด็ดๆอย่าลืม